มาดูกันราศีไหนขี้โมโหที่สุด ราศีมีนและราศีตุลเป็นการโกรธที่แปรปรวนมากเลยค่ะ เพราะว่าร้องไห้ไปด้วยด่าไปด้วย เลยทำให้ทุกคนนั้นงงไปหมดเลยค่ะ แล้วก็เป็นคนที่เก็บอารมณ์ไม่อยู่เลย ราศีเมษและราศีธนู บอกเลยว่าเป็นคนที่โกรธแล้วน่ากลัวสุดๆค่ะ อย่าทำให้โมโหเด็ดขาด เพราะว่าเขาเนี่ยจะจำขึ้นใจแล้วก็พร้อมจะแก้แค้นได้ตลอดเลยค่ะ ราศีพฤษภและราศีเมถุน เวลาที่โกรธเนี่ยจะมีคำพูดที่ทำให้เจ็บจี๊ดจนแทบจะกระอักเลือดเลยค่ะ บอกเลยว่าเดือดสุดเหมือนลาวาปะทุเลยนะคะ ด่าแบบไฟแลบสุดๆไปเลย ราศีกรกฎและราศีสิงห์เป็นคนที่หงุดหงิดง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็เวลาโกรธจะไม่ยอมก้มหัวให้ใครเลย แถมยังพร้อมสวนกลับตลอดเวลาอีกด้วย ราศีกันและราศีพิจิก เวลาโกรธนะคะ เขาจะไม่ตอบโต้ทันทีค่ะ แต่จะวางแผนรอวันเอาคืนแน่นอนเลย แล้วก็เป็นคนที่ไม่เน้นเรื่องพูดนะคะ แต่ว่าทำเลยค่ะ เพราะฉะนั้นต้องเตรียมรับมือรอไว้เลย ราศีมังกรและราศีกุม เวลาโกรธนะคะ จะไม่มีใครรู้เลยว่าเขาโกรธอยู่ เป็นคนที่เก็บอารมณ์เก่งสุดๆนะคะ แล้วก็พยายามจะใจเย็นมากๆ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาหมดความอดทนนะคะ ก็มีระเบิดได้เลยอะตรงไม่ตรงยังไงนะคะ ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ ใครมีเพื่อนขี้โมโหนะคะ ลองแท็กไปให้ดูเลยว่าตรงไหม ยังมีควิสทายใจให้เล่นอีกเพียบเลยนะคะ กดติดตามเอาไว้ได้เลย แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนดูด้วยนะ